แม่จับจับภาพ
อืม อ๋อ แค่ถือเฉยๆ วิดีโอก็ไม่เป็นหรอกโอเคอ่าอ่าเห็นตั้งไหมแม่
อ่ากดไปที่วิดีโอไงเออนั่นไง
นี่นะ โอเค
ช้าๆหน่อย ช้า
หนึ่งสอง ได้
ได้
ได้รูป ขอโทษนะคะ
ไม่รู้
ให้หนูถ่ายแม่นุชถ่ายให้หนู
ยิ้มให้เห็นเกี้ยวเข้าไว้ลูกน่าน่ารัก
ให้ไม่ถ่ายเหรอ
ไม่ เอ้ยน่ะยิ้มให้เห็นเกี้ยวเข้าไว้
อ๋อ แม่นุชถ่ายให้หนูด้วยนะ ค่ะ มีสองกล้อง ลูกนันเมื่อยแล้ว ลูกนันยิ้ม ไม่เมื่อยหรอกมันแข็งแรง อ้วนนะ เหรอ หายจากโควิด อืม แล้วจะติดไหมเนี่ย หายแล้ว ถ้าให้หายมาไม่ได้แม่แม่หันหน้า
ช้าๆลูกช้าๆน้องนั้นยิ้มเห็นเกี้ยวหน่อยลูก
สวยจังเลย สวยจังเลย
สวยสวยยิ้มหวาน
อ่า
ถ่ายใกล้ๆบ้างไหมนี่ถ่ายบ้างที่ก็เผลอเผลอไป
นี่ชัดชัดชัดทุกรูปไปแม่ได้ไปลบออกเอา
กล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
คนไหนอย่างกับแม่นี้ด้วยนะแม่คนนี้ด้วยใช่ไหม
กล้องนี้กล้องนี้เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นั่นน่ะเสื้อเสื้อจุดอ่ะ เสื้อจุดอ่ะเสื้อจุด
หนึ่งสองสาม
เสื้อน้ำเสื้อม่วง
เออเออเสื้อจุดโบแดงอ่ะไม่ไม่ก็บอกพี่เมื่อกี้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ยิ้มนะคะแม่ยิ้มนี่กล้องนี้
แล้วก็เสื้อม่วง สองคนสองคน
โอเค ได้แล้วค่ะได้แล้ว เออไม่รู้มันสวยหรือเปล่านะ
เนี่ยแหละไม่พึ่งด้วย
แม่มองนี่แม่มองกล้องน้องนานยิ้มลูกยิ้มยิ้มให้เห็นเกี้ยว โอเค
หมดแล้ว
หมดแล้ว ชัดทุกภาพชัดทุกภาพเอ้ไม่ต้องกลัว
อ่าโต๊ะสองไปแล้วนะครับ
เมื่อกี้ลืมลืมบอกว่า
โต๊ะสามครับโต๊ะสาม
อีกรูปหนึ่งไม่ต้องเห็นเท้าเห็นใกล้ๆแค่สะโพกอะไรเงี้ยเนาะ
นะ ตรงนี้นะแม่
ใช่ไหมล่ะ
อ่า
ไม่ของของแม่คนเนี้ยแม่เนี่ย
นะ
ไม่ถ้าอีกรูปเราให้เห็นเห็นแค่หัวเข่าเงี้ยจะเห็นหน้าชัด
ติดดิไม่ติดได้ไงก็ถ่ายไงนี่ไงถ่ายก็ติดทุกท่าแหละสามท่าสี่ท่า อ่าถ่ายกดกดเอากดเอากดเอาแล้วแต่การการไม่ใช่ไหนไม่สวยก็ลบออกได้ไง แม่เอาเอาแล้วว่าไอ้ โทรศัพท์แม่นุ่นเขาไปลบเอาไปแล้วแม่เขาส่งให้ โทรศัพท์แม่คนนู้นเขาแม่ แม่ ไม่ติดได้ไง
เป็นเรา
ฮัลโหลโต๊ะสามและโต๊ะสี่นะครับโต๊ะสี่โต๊ะห้าเรียงเลยนะครับ นะฮะ ถ้าเอประกาศไม่ทันใจก็ลุกไปเองเลยนะครับถ้าไม่รอเมื่อยนะครับผมนะฮะ อ่าโต๊ะสี่โต๊ะห้านะครับ
ยังลูกชายว่าอย่าง
คือแม่เสนอขึ้นไปใช่ไหม
แม่
จะได้ถ่ายภาพนิ่งหรือภาพขยับ
เอาจะถ่ายก่อนก็ได้เดี๋ยวเอ็นถ่ายไปถ่าย
แม่นี่ ซึ้งมากที่จำได้ที่ นี่เขียนไปว่า แม่แม่แม่ส่งไปแล้วเราส่งให้น้องแล้วน้องเอาไปส่งให้ครูหญิงอะไรเงี้ย มันก็จำไง เขาจำไม่ถึงไง ไม่ถึง แล้วเขาจำแล้วจำด้วยว่า
เอาก็สิจำบ่ได้เนาะ
จำว่าเกศแก้วคือคนนี้
เอาไอ้วันเลยนี่ วันทำไมเราไม่เจอกันนานจังวะ
อยู่อยู่ทำไม ตอนงานไม่ได้ไป แม่เพราะว่าที่ทำงานนี่คือเกศแก้ว ถ้าเขาไม่จำว่าคนนี้คือเกศแก้วเขาจะบอกแม่ว่าแม่ สุดยอดเลยที่แม่จำ
ไปแต่เมษา
ไม่เขาจำได้แต่ไหนแต่ไรแล้วน้องนันเขาจำแม่ปิ๋วได้นานแล้ว
แต่ที่นี่เราเขียนไปไงเขียนแล้วก็ยังจำอ่ะ ยังจำใช่
นครนายกก็รอรอนะเพราะว่าจังหวัดเขายังไม่
เขียน
จังหวัดเขายังไม่จัดงาน เขายัง
คนเขียนก็ดีใจ
ไม่เขาเขาก็กลัวเราเสียใจด้วย
อ่ะโต๊ะต่อไปเลยนะครับ
นี่คนเขียนภูมิใจเนี่ย
เมื่อกี้ไปถึงโต๊ะห้าแล้วเนาะโต๊ะหกโต๊ะเจ็ดครับเชิญได้เลยนะครับ
คนเขียนดีใจมากเลยว่าลูกรู้ว่าแม่จะเก็บแก้ว แม่เขา
ต้องรอต้องรอ
แม่แม่เป็นแม่แม่เป็นแม่
แม่เก็บ
ไม่สบาย
แม่เก็บ
ใช่ใช่
อย่างนี้แหละถ้าตามลูกตลอดใช่เหรอ
ไม่ เดี๋ยวเขาจะหารสิบสองคน เขาใจดี
อ่ะเขาเรียกว่าได้ตามลูกตลอดคือความจริงใจ นั่นคือโชคดีนะคิดดูคนตั้งเยอะ
ถ่ายให้นี่ด้วย
แล้วนี่เขาเขาก็ถ่ายหมดแหละ
บอกน้องหมูแดง
อันนี้เริ่มไหน เริ่มใครเริ่มจากใคร
ของของเอิร์ธ
มัน
ไม่เป็นไร
บ้านรักนั้นนะ
ต้นเดี๋ยวพี่เซลฟี่นะแล้วต้นถ่ายช้อน
โต๊ะไหนนะนั่นโต๊ะไหนนะ
ที่มีของแม่ไหมลูก
ถ่ายด้วยนะ
แลบลิ้นทำไม
โต๊ะต่อไปเลยนะครับผมนะฮะทยอยเลยนะครับ
โอ้โหนางงาม
โต๊ะแปดโต๊ะเก้านะครับ เชิญเลยนะครับ ขยับได้เลยนะครับ
ถ่ายเขาบ้างเปล่าอ่ะ เมื่อกี้เนี่ย จ่าย
แค่ละร้อย
ฮะ
นะมีเขาเปล่า โอ้โหน่าจะมีพูดจาพูดจาเหมือนไม่อยากถ่าย
แค่ละร้อย
นะ ถ่ายแบบ ค้างอ่ะ
นี่นี่พี่ต้น
ไม่ค้างไหนไหนไหน
เออใช่ใช่กดค้างมันไม่ได้หลายลูกหรอก ไม่นุชแล้วมานี่เลยนะ ฮะ แล้วมานี่เลย
ต้นเอ้ยเอาเอาไป กดวงกลมนั่นแหละ เปิดแม่เปิดไปแล้วนั่น เออ เห็นยัง เห็นยังลูก
ใจเลยพวกเราทำไม่ได้หรอก
เปิดกล้องยังต้น
ที่สุดเลย
แม่สีสวยวันนี้
นี่เสียดายที่สุดตอนงานเอนั่นน่ะแม่ไม่ได้ไปให้ตังค์แล้วด้วย กาฬสินธุ์น่ะแม่ป่วย เนี่ยงานนี้ก็เกือบไม่ได้มา ไม่ได้แม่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 ดวงนะไม่ได้มา ไม่สบายป่วยเมื่อวานไปศิริราช ป่วย เข้าไปในไลฟ์สด
นุชมองนี่ค่ะ
แม่เกดแก้วอ่ะวันนั้นน่ะ
โอเค ครับ
พูดพูดเข้าไปในไมค์เลยนะวันนั้นยังไม่สวยขึ้นเวทีวันนี้สวยมาก
สวยไหมเนี่ย
สวยมากเลยตั้งแต่
ถ่ายทุกคน
มองข้างนี้ด้วยลูก
ต้นถ่ายทุกคนเด้อ
ครับพ่อ
ต้นถ่ายทุกคนเด้อ
เริ่มอยู่ สีสันสดใสมากค่ะ
ถ่ายทุกช็อตเด้อ
เริ่มอยู่ มองกล้องนี้ด้วยลูก
ถ่าย ต้นต้นถ่ายทุกช็อตนะ
ครับครับ
ถ่ายทุกช็อตนะ ไม่ไม่รู้แต่นอกนั้นมันเหมือน
ครับ Love you อ่า love you ไม่ต้องถ่ายมากคนนี้ได้รางวัลไปแล้วด้วยคู่เนี่ยเฮ้ยอยากถ่ายอ่ะ โอ้น้อยน้อยนะแม่คุณ น่ารักจริง จะตีสิเจ็บน้อย มองน้องกล้องด้วยค่ะแม่น้องขามองกล้องด้วยค่ะ นั่นไง อ้าวแม่นุชไหนอ่ะแม่นุชเอามานี่มานี่อยู่ตรงมือมัน แม่นุชมันแม่นุชเอากล้องเอาถ่ายถ่ายให้หน่อยแม่นุช มากล้องนี้หน่อย มาถ่ายให้ผม เนี่ยแม่แม่หนูจะขึ้นละ แม่ถ่ายให้แม่นาด้วยนะ
วาน วานถ่ายให้หน่อย วานถ่ายให้หน่อย
เดี๋ยวแม่แม่เนี่ยอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาหนึ่งสองสาม
จับจับทำไมอ่ะ
อ้าว
ธรรมดา
จิตเข้าไปแม่ปันอย่าเพิ่งเดินเข้าไปนะ อย่าแม่ปันอย่าเพิ่งเดินเข้าไปแม่ปัน เข้ากล้องเลย หนึ่งสองสาม โอเค
เชิญโต๊ะต่อไปเลยนะครับโต๊ะสิบโต๊ะสิบเอ็ดนะครับไล่กันไปเลยนะครับ ดูเบอร์ด้วยนะครับ
ขอเชิญ โต๊ะสุดท้ายครับ อ๋อยัง ข้ามไปเลย
พี่อาจถ่ายแล้วใช่ไหม พี่อาจถ่ายแล้วเหรอคะ
ที่วันที่แปดพี่ไปนะ ต้องการคนเยอะอ่ะ
แซวกันนะแซวกันเองไม่ได้ ยิ้มเลยเทวดาดอยของแม่เทวดาดอยของแม่ยิ้ม
เสื้อสวยมาก เสื้อสวยมาก
ลูกไม้แบบนี้เย็บยากนะ
ใช่ไหมคะใช่
โดนโดนอ่ะโดนอ่ะต้องค่อยๆ
เล็กๆน้อยๆกว่าถูกกว่า
ยิ้มนะ เออ
ใครถ่ายให้ป้าแป๊ะหล่อๆหน่อยนะ
มาแพ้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 ยิ้มนะ ไม่ห้าวนะวันนี้ยิ้มนะ เอาไปฝากลูกสุดทอฝากลูกชาย
โอเค คุณยาย
แม่เน่ทำสวยๆพี่วันถ่ายสวยๆนะ
พอยิ้มมาถึงน่ารักมากอ่ะ อ้าว ถ่าย ไม่เธอถ่ายต้นไง น้องชายยิ้มรอยิ้มยิ้มไหมยิ้มแล้วหล่อมากเลย ตัวมันไม่สบายเลย ให้เป็นหัวให้ไม่ใช่มันจะใส่ไม่ได้แพ้ยิ้ม โอ้ย
แม่วันนี้ดีใจแทนน้องนันนะฮะ แฟนคลับแม่แม่ไม่ได้มีแค่แม่แม่นะ นะครับ มีคุณยายนะครับ แล้วก็มีแบบโอ้โหศิลปินอ่ะมีแฟนคลับแบบนะฮะที่ หลากหลายจริงๆ แล้วก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ เนี่ยบางทีก็ เห็นหน้าหน้าแฟนคลับนะครับบางคนก็โอเคเป็นแฟนคลับแบบดั้งเดิมนะเราเราก็เชื่อว่ามีแฟนคลับแบบใหม่ๆที่เข้ามาอาจจะแบบอาจติดตามน้องมาแต่ว่าไม่เคย อะไรอ่ะไม่เคยแบบ มามางานอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอติดตามไปติดตามมาอ่าโอเคมางานแบบเพิ่มเติม โต๊ะไหนแล้วครับโต๊ะโต๊ะอะไรครับตอนนี้โต๊ะอะไรฮะที่ถ่ายอยู่โต๊ะอะไรฮะ ที่ที่ถ่ายอยู่โต๊ะอะไรครับ อ๋อต้องดูไปแถวแล้วฮะนี่โต๊ะโต๊ะอะไรฮะ โต๊ะสิบเหรอ โต๊ะสิบเหรอครับ สิบเอ็ดแล้วฮะสิบเอ็ดแล้วโอเค อ่าเดี๋ยวจะเพิ่งโต๊ะสิบสองอย่าเพิ่งลุกนะครับเพราะตอนนี้ไปแถวอยู่โต๊ะสิบเอ็ดยังยาวอยู่นะครับ มีทั้งหมดกี่โต๊ะครับเนี่ย ยี่สิบเก้านะครับโต๊ะ ตอนนี้ก็ไปหนึ่งในสามแล้วนะครับโต๊ะที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ โอเค อ่าคุณแม่นะครับคนละจึ๊กคนละจึ๊กนะครับ นะ เตรียมกล้องเตรียมอะไรไว้เลยนะฮะโอเคใครใครจะเซลฟี่กับน้องนะครับเปิดกล้องรอนะเปิดกล้องรอเลยนะครับนะคนต่อไปนะครับเปิดเปิดกล้องรอเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับ นะ อ่าเปิดกล้องแบบค้างไว้เลย นะครับ นะเปิดกล้องเลยใครมีรหัสก็เข้ารหัสไปเลยนะครับบางคนส่งส่งมือถือให้น้องแต่โทรศัพท์มีรหัสนะครับ อ้าวโต๊ะสิบเอ็ดนะฮะตอนนี้ถึงโต๊ะสิบเอ็ดแล้วนะครับ โอเค อ่ะคิวต่อไปเปิดกล้องรอเลยนะครับใครจะถ่ายแบบเซลล์นะเซลฟี่นะครับถ้าเกิดไม่ถ่ายแบบเซลฟี่ก็ไม่ต้องเปิดกล้องรอนะครับ นะโอเคแต่จริงๆแล้วถ่ายแบบไม่ต้องเซลฟี่สวยกว่าเนาะ เพราะว่ามัน compose มันหน้าไม่บานนะครับอุ้ยสวัสดีครับคุณแม่ครับโอ้ตายแล้ว ได้เลยครับนี่เห็นไหมนี่
ใกล้ๆหน่อยแม่แม่แม่ใกล้ๆหน่อย ไม่เอากล้องแม่เอากล้องแม่เล็กเองกล้องแม่เล็กเอง กล้องแม่เล็กเอง
ไปไหนอะ
นนเอากล้องนี้ก่อนกล้องกล้องนี้
เอากล้องเอากล้องแม่
ก่อนค่ะ เข้าไปเอง
ครับ
ได้ไหมใคร ขอขออีกรูปได้ป่ะ ว่าไหม
ครับขอบคุณครับ อ่าขอเชิญโต๊ะสิบสองครับโต๊ะสิบสอง โต๊ะสิบสองครับเชิญครับโต๊ะสิบสองเชิญครับ อ่าสิบสองอยู่ไหนครับสิบสองอ่าสิบสองลุกเลยครับ อ่าแม่แม่ที่จะถ่ายเซลฟี่นะครับ เปิดกล้องรอนะเปิดกล้องรอใครมีเราหงรหัสใครอ่าสแกนลายนิ้วมือเลยนิ้วมือนะฮะสแกนรอไว้เลยนะครับนะพอถ่ายพอเข้ามาเจอน้องปั๊บเซลฟี่ก่อนเลยก็จะได้เร็วนะครับนะโอเคนะครับ
กอดหน่อยนะ
อ่าสิบสองแล้วใช่ไหมครับ สิบสองแล้วเนาะอ่าต่อไปนะครับอ่าสิบสองมาต่อให้ครบก่อนนะจะได้รู้ว่าแถวยาวเหยียดขนาดไหนนะฮะ อ่าสิบสามเต็มตัวนะครับสิบสามก่อนลุกมานะครับเปิดกล้องดูหน้าผมหน่อยนะฮะอ่าเป็นยังไงนะครับจะได้ดูออกมา